เบิ่งก่อนเบิ่งเงินก่อนมีบ่นี่
โอ้ยมันหลายอยู่ดอก
บ่แม่นคือโดยอันลอยกระเป๋าเงินเมีย อันคอร์ฟิวเตกเช้าอันนั้นบ่
อืม
คอลลาฟิลแบบเขาสั่งมาแต่ไทยพุ่นนะเป็นซุปเป็นนั่นนะ
อ๋อ
อืม เต็งกะไข่แน่เต็งกะฮ้อนท้องโอ้ย
อันของอันน่ะ ของอันอีโปงล่างอันนี้เห็นบ่อี
แม่
นี่กะ
โปงล่างโฆษณาน่ะ
จนว่าสิได้บาทตะกี้น่ะว่าเพิ่นว่านี่ลงบีนะกินนี่แล้วอันนี้ล่ะ
บ่ อ่ะ สบายดีเลยพี่น้องเด้อสบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนที่แรกว่า สิเอาโทรศัพท์บ่เสียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาถ่ายทำ อ่าอัปเดตเบิ่งเนาะอยู่ตลาดอ่าบ้านของทางบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอดีจับอ่าโทรศัพท์ผิด อ่าเป็นของทางช่องทางแม่น้องเปลว โอ้สบายดีผู้ตู้ไปใช้นะ
สบายดีมาตลาดนี่ละ
อ๋อจะเต็มเลยนี่เนาะ อ่าหิวเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ละคู่แต่ละคน อ่าคือแนวอยู่แนวกินแนวอยากแล้วลงไห้ลงนาเนาะ อ่าเป็นช่องของทางแม่น้องเปลวพี่น้องเอ้ยบ่เสียงจับโทรศัพท์มานึกว่าโทรศัพท์บ่เสียงเนาะ เอาเอาเป็นว่าอัปเดตทางช่องอ่าของทางแม่น้องเปลวเลยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
สบายด
โดยเอาทางแม่ตู้บ่
ี เออ เออไปดีกินกินนี่จุจะ
เอาสบายดีเด้ อ มาแต่ไสแม่ตู้
มาแต่ตลาด
พ่อเจ้าน่ะมาแต่บ้านใด
เออบ้านโคกนี่แหละ
แม่นบ่
เออ
คนมาโคกว่าเจ้ากะ โอ
คนบ้านโคกที่ไหน
้ จนว่าบ้าจนเล่นนี่เนาะ
เออ
เอาเอาเนาะไปหน้าบ่แม่บัดนี้ โอ้ ลำได้นาเนาะ อ่าตกแห้งได้เมื่อคืนนี่เนาะ ว่าฝนตกแห้งได้เอาแท้เอาว่าได้พี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำน้อยเดียวนึงเมื่อวานนี่มามันชิโลดนองเลย อ่าเนาะ อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยทางเส้นนี้กับบ่เสียง ขี่รถขึ้นมาเส้นนี้ ลุออกไปพุ่นแหละทาง เป็นทางหลักเนาะทางบ้านทางออกจากบ้าน แต่ว่ามันจะมานักตรงที่มีคุมตะหนานี่แหละพี่น้องที่มาเขามาเคลียร์กันตอนนั้นแหละ <laughs> อ่ะขุดอยู่นี่แหละ เนาะฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ โอ้เสียงกบเสียงเขียด บ่ำบ่ำอยู่นี่ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง อืม โอ้ทางนั้นกัน งูควายเนาะ โอ้ได้กระเป๋าน้อยพี่น้องเอ้ย อ่าใส่ อ่าหลอกกุหลาบบ่นี่หรือว่าหลอกอิหยังอันนี้เนาะ กระเป๋าน้อยทั้งเมนุเปลว อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าซื้อ นี่กินก่อนนี่อย่างดีเนาะ อ่าตลาดฝนตก ตลาดเช้า อ่ามีวันอังคารกับวัน พฤหัส ป้าหัวตกเอาแท้ได้เมื่อคืนนี้กันเนาะ อ่าตกหนักบานนี้แหละก็สิหยุดให้ละมั้งบานนี้พี่น้องเนาะ โอ้ งูควายนี่เนาะ พายมาชื่อใช่มั้ยบ่มีเงินใช่ปะจักพี่น้องเลย โอ้เออใครอยู่ซะเนาะ อ่าถามชื่อน้ำกระเจ้ารถเงินบ่มีตายแล้ว โอ้โห น้องไม่เท่าสบายดีเด้อไม่เท่าเด้อ กลับแล้วบ่บัดนี้
เริ่มแล้ว
เริ่มเก็บแล้วเนาะแสดงว่ามาแต่เช้านี่เนาะนี่เนาะ
ช่วยช่วยกระโมคอยค่ะ
เนาะ
มาช่วยกระโม
อันนี้ก็ประมาณหกโมงปลายเนี่ยเพิ่นเริ่มทยอยเก็บไปแสดงว่ามาแต่ประมาณสี่โมงห้าโมงพุ่นแหละเนาะ
หาโมง
เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ โอ้ยเอา มาเบิ่งทางนี้ก่อนบาดนี่ โอ้ มีเซเว่นได้อยู่นี่เนาะ
เอาอย่างเนาะ
ต้มยังไม่ตู้นี่นะ
ต้มเลือด
ต้มเลือด โอ้
เลือดควาย
โอ้
คือไปซีเบอร์อะไรทงซีบลูกทุกแล้ว
อันนี้ได้
อืม
ถุงนี้ได้นี่นะ
สิพัน
เดี๋ยวเบิ่งคือต้มอึ่งต้มหยังแท้เนาะ <laughs>
สีมันเนาะ
อืมสีสันนะ
อืม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเขามาเอาน้ำเลือดถุงหนึ่งมันจะเด้อ
เออ
มาเบิ่งทางนี้ก่อน เออบาทนี่ทางง่ายเพิ่นขายอย่างนี้นี่
หนังเค็ม
หนังเค็ม อืม หนังเค็มนี่ถือว่าหนังเคี่ยวหนังหยาบเนาะเพิ่นห้องเนาะ อ่าห่าง ห่างเหินนานได้ได้นี่กับพี่น้องเลย บ่มีเวลาจีเนาะ ใช่นี่เนาะมัน อืม สบายดีเด้อไม่ค่าเด้อ อันนี้ปาเต้ได้อนี่เนาะ
โอ้ย
โดย เป็นเอ้ยน้องกันบ่จ๊ะ คือกันเนาะ โอ้ ก้อนนี่ใดเนาะนี่อันนี้เฮ็ดมีคนจองแล้วบ่นี่
ยังบ่มี ก็เป็ดพันกี่
อืม เบิ่งก่อนเบิ่งเงินก่อนมีบ่นี่
โอ้ยเงินหลายอยู่ดอก
บ่แม่นคือ โดยอัน ลอยกระเป๋าเงินเมีย <laughs>
มันจะก้อน
เอาเอาสองก้อนเด้อ
โอ้ย
เผ็ดอยู่บ่
ตกเฟซบ่
อืมบ่มักเผ็ดเด้
โอ้โหเผ็ดเอาเนาะ
กินเผ็ดบ่ได้ครับ
กันเอา
อืมอันนี้มา เฉพาะวันอันนี้บ่จะ
มาแต่วันพฤหัสวันคานบ่ได้มาไปบ้านอื่น
อืมไม่ค่ามาแต่บ้านไหนเนาะ
บ้านอันนี้น่ะมาแต่เซโนเนี่ย
โอซินูเฮานี่บ่ โอ้อะ
ตอนเงิน
มากับฝนตกแบบมานี่ใช่ไหมเนาะ
ทางเปิดเลย
เออทางกับเปื้อนในแหละช่วงนี้เนาะ
โดย
โอ้หน้าฝนลงให้ลงนา เนาะเนาะเป็นนั่นยังเฮียนอยู่บ่เจ้า
เขาเรียนจบแล้ว <laughs> แต่น้องเออน้องเขาก็จบแล้ว จบเมื่อกี้นี่
อื
จบ
มจบแล้วเนาะจบมเจ็ดเรียบร้อย
แม่น
อ๋อเอาเอาเนาะ อันนี้ก็ห้านชุมเจ้าบ่นี่ก็ โอ้ห้านเดียวกันเนาะ อืม เอาชัดเลยบ่ <laughs> อ่ะเลาะมาทางนี้ก่อนบัดนี้ ส่วนหลายมีแต่ทางอัน อันนี้พี่น้องเอ้ย มาแต่ทางอื่นเนาะมาแต่น้องมาแต่บ้านสินู
เดียวดิ แล้วไว้ เพิ่นว่าฮะ เอออย่างน้อ
ช่องเบิ่งคักๆก่อน
<laughs> สองเลย
โอ้ยังอันนี้เนาะ
จักมันยังไม่ยาก หลายอย่างอยู่
อืม
วัดแล้วแนวกินกัน
อันนี้แนว เกี่ยวความสวยความงามอันนี้เนาะ
แม่นของใช้ มีทุกอย่างนะ
โอ
นับแต่น้ำหอม
้
สบู่ล้างหน้าแนวทาหน้า ยาสีฟันสเปรย์ฉีดเขียวแมง
แนวแนวกินนี่บ่มีเนาะ
ลดหุ่นก็มี แนวกินเบิดแล้ว
อืม โดยมันยังจะคือเดือมาปองเดียวอันนี้
เฮ้ยโอ้มันยังเหลืออันเดียวเบิดนะ
บ่
แม่น
ใส่แบบได้นี่นะ
อันนี้นะแนวคัดผิว
คัดผิว
แม่น คัดผิวคัดขี้ไคล
โอ้ตัวนี้แล้วคักเนาะไม่ค่า
แม่นคักอยู่
<laughs> โอ้ เอาเอาเนาะ
โดย
ปองเลยได้ดินะ
อันนี้นะเป็ดเป็ดสิบเก้าพัน
แปดสิบเก้า
แม่น
อืม
เป็นเงินบาทก็ร้อยไป
โดยโดยโดยเอาเนาะ
โดย
อันนี้เป็นเกี่ยวกับมันของสมุนไพรแล้วก็ของไส้เนาะอันนี้
แม่นเครื่องใช้
อันนี้ไม่ค่าบ้านเดียวกันเด้อนี่พี่น้องเนาะ
โดยสบายดี
โอ้ย
โดย
ไม่ค่าบ้านเดียวกัน แต่ว่ามาแต่เช้าเด้นี่ก็เนาะ
แม่นแบบเท่าเดียวนะชั่วโมงเดียวนะ
แต่ว่าตลาดนัดบ้านเฮานี่ให้เวลาแค่เต็มที่ชั่วโมงนึงเนาะ
แม่นโดย
ช่วงนี้ก็คนค้าขายนี่แป๊บเดียว
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ แบบไวอะนะ
อืม
ท่านขายท่านกับท่านขายมาท่านอะไรก็แม่นหมดนะคนน่ะ
จบ เมื่อเลยบ่
แม่น ฮะแสนหนึ่ง
<laughs>
เงินกี่บ่
โดยเอาเสร็จแล้วทาง อ่าเลาะมาทางนี้ก่อน อืม พอจังว่ากินหอมมันนี่เนาะ
เออถ้ากันแง่ได้คือไม่ใส่เกง
ผักขะแยะแกงหน่อไม้
เกงทำไม
เอาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็คนบ้านเดียวกันนะว่าเนาะ
เออ
อยู่บ้านโคกว่าเจ้ากะ
มันโคกอยู่แล้ว
เออ ส่วนหลายเห็นแต่มัน
อ่า
มาแต่ทางอื่นพี่น้อง
ทิป
มาข้อเด้อผู้ตู้เด้อ
เออมาข้อ
โมโมเมนต์หมากแง้วเด้อันโมเมนต์หมากอิหยังก็หมากลำไย
ข้อ
<laughs>
คือแม่ไม่ใช่แกงไม่นี่ อันนี้
มัดอันนี้นี่นะ
มันหาพันแกงไม่โอ้ยของเว้นนี่แซ่บนี่นี่
อืม เอามาเอา เอามักพริกถุงหนึงครับอันนี้ได้ไอ้เฮาเอา
เออ
มักพริกถุงนึงได้นะ
ทิป
ถุงสิบพันบ่ล่ะ
เออ
อืมของเจ้าบ่
พอกินได้เออ
ของไม่ตู้อื
นี่ว่าอยากมัดบ่
ม
เออ โอ้ พอดีทิป
พูดได้เนาะ อ่ะเป็นสิบห้าเนาะ
เออ
โอ้ดูดูอ่ะขอบใจเด้อ
บ้านเฮาบ้านเฮาแน่เนาะ
อืมบ้านเดียวกันเนาะ ฝนตกแห้งได้เมื่อคืนนี่เนาะดำให้ลำหน้าแล้วหรอพ่อ
เออ แห้งเออแล้วแล้ว
เพิ่นว่าหนาวเพิ่นไม่ดำ
บ้านเฮา
โอ้สบายได้นี่เนาะ
สองเถ่า อ้าวสองเถ่าเฮ้ย บ้านนะลูกที่บ่เออสองเถ่าเพื่อน
สองเท่า อืม
บ้านเฮาแล้วแล้ว
โดยโดย ก็เลยเอาแบบวิธีง่ายในจังน้อยเนาะ
เออ
เอาครับพี่น้องขายเบิดไปไว้เด้อมาข้อก็มีเนาะ อืมมาข้อนี่โอ้บ่ไหวแล้ว อืม นี่ เปิดเตะนี่เนาะบัดนี้ อืมแสดงว่าเขาตื่นสวยเด้นี่เนาะ ยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ โอ้สบายดีเด้อแม่ค้าเด้
โดยสบายดี
อ ไปสิเอาหยังบาดนี่ย่างเด้อเด้อเด้อบาดนี่
มีความไม่ขาย
<laughs> เอาปลานี่บ่ไปปล่อยเนาะ ตายเลยตัวนี้ บ่ถึกน้ำตัวนี้พี่น้อง ดินแล้วๆอยู่นี่เนาะ อืม บ่มีหนองพี่น้องใครมีหนองสิซื้อไปปล่อยอยู่เนาะ เอานี่แหละสิเป็นทางออกจากบ้านพี่น้องนี่แหละไปเวียกงานก็ออกไปจากนี่แหละทางไปพุ่นละ ลงไปจักหน่อยก็ซ้ายมือก็ประมาณกิโลไปกับบ้านเพื่อนทางบ่จัน อันนี้ก็สิเป็นติดป้าย นี่พี่น้องฮุกหมอ อ่าฮุกหมอน้อยบ้านโคกใหญ่ อ่าเช่นก็สิเข้ามานี่แหละแต่ละมือก็ออกมานี่ทางรถ หมุนเข้าไปนี่แหละพี่น้อง อ่าหมุนเข้าหมุนเข้าไปทางนี้ ไปเนาะสุดแล้วพี่น้อยบ่มีหยังบาทนี่ <laughs> ไผสิกินมะข้อนะ บ่มีคนกินซับ
ซื้อเมื่อยเมียได้กินเนาะ
กินส้มบ่ได้เมียนะ
เออ ยังอยู่ยังที่นี่แล้วนะ
เออโลดนี่มะข้อนี่ นี่ตัวนี้เด้อนี่เท่าไรชานี่นะ
ซื้อแล้วนี่
ฮะ
บ่ได้ขายอันนี้
แม่นบ่
เออคือ
ซื้อมื้อกินนี่
คือน้ำนี่คือบอกคุณนี่
<laughs> อื
มันตัวนี้แหละ
ม
คนบ่ได้เนาะ
อยากอยู่มะข้อแต่ว่ามันเพิ่นบ่มีคนเป็นกระเพาะนะบ่ค่อยกินปานใด
เออกินบ่ได้ติ
อืม
เออบัดตัวเองมากินอยู่ได้นี่
คือบ่ซื้ออันคอลลาฟิลน่ะมากินน่ะนี่แต่กี้ข่อยก็กินบ่ได้เลย
ไม่มีนะนี่กินเผ็ดก็บ่ได้
เดี๋ยวนี้กินหยังกินได้เบิด
อันคลอโรฟิลที่ก็เซาอันนั้นบ่
คอลลาฟิลแบบเขาสั่งมาแต่ไทยพุ่นนะเป็นชุดเป็นนั่นน่ะ
อืม
อ๋อ
อืม ตัวเองก็ไข่แน่ตัวเองก็ฮ้อนท้องโอ้ย
อันของอันน่ะอิหยัง ของอันอีโปงล่างอันนี้เห็นบ่อี
แม่
นี่ก็
โปงล่างโฆษณาน่ะ
จนว่าสิได้บาทตะกี้น่ะว่าเพิ่นว่านี่ลงบีนะกินนี่แล้วอันนี้อ่ะบ่บาทเลย
บ่
แบบถ้าเป็นกระเพาะแบบกินหยังลงไปมันก็กินบ่ได้นะกินส้มกินหยังกินเผ็ด
ลูกสั่งให้มาจากกรุงเทพฯ
แล้วมันก็ร้อนท้องนะ
อืม
อ๋อเป็นคลอโรฟิลทางอันอิฐโปงลางซั่นบ่
ว่าดีอยู่เนาะแม่เนาะ แม่น
กินแล้วเซาซั่นบ่
แม่คอลลาฟิล
ใช่น่ะเบิ่งหาเบิ่งตัวอย่างแหน่
ฮ้อนฮ้อนก็เศร้า
อืมแต่ว่าเราพิมพ์กับ
อันนี้ เราต้องสั่งมาแต่ไทยบ่
แม่น
สั่งมาขึ้นแล้ว
โอ้บ่ช่วงนี้เป็นกระเพาะได้
อืม
โอ้ย
มันว่า
โอ้ยสั่งกระเพาะอีน่ะกินแล้ว
ไปใหญ่นั่นกว่าโหน่ะแต่ช่วงนั่นเนาะ
อืม กับแบบเรากินข้าวบ่ตรงเวลานี่ ข้าวเที่ยงชื่อก็กลายเป็นข้าวเช้าแม่นไหมข้าวเช้ากลายเป็นข้าวเที่ยงซี้นะ
ตรงบ่ตรงละ แน่ได้ลำนาน่ะ
นี่นะเฮาพิมพ์เข้าไปมันก็เห็นเลย
เฮากับเฮากับบ้านน่ะคือกันโดย
เออบ้านกันดิ
โดย
นี่นะ
งามอยู่เนาะ
ใช่นะ
เห็นบ่นี่
อ๋อซองแบบนี้เนาะ
นี่นี่นะมันเป็นชุดที่เขาซื้อนี่
อื
ซื้อกินอันอยู่ตลาดบ้านเฮาเนี่ยมันเป็นช่องบ่ได้นั่นได้กินบ่พวก
ม อันแต่แต่ว่าอยู่บ้านนี่ก็มีขายคือกันเนาะ
บ่เซานำบ้านเฮาน่ะ บ่บ่มีรุ่นนี้บ่มี
บ่มีบ่
มีแต่เออมีแต่
เป็นช่อง
อ๋อแสดงว่าเพิ่นทันได้นำเข้า
แนวอื่นบ่
อันนั้น
มาเนาะ
เออแม่น
กินแล้วมันเย็นอยู่นั่นน่ะ
นี่เอาไปนี่
เขา
เฮาก็พิมพ์เข้าไปนี่
อืมเอาซะเดี๋ยวสิเข้าไปพิมพ์เบิ่งแอดเบิ่งเด้อ โอ้เนาะ
มันดีกับเพาะพอเลย
ดีกระเพาะลำไส้พวกนี้แหละเนาะ
น่าหาเขาไม่ไปชงลาวนะ
บ่ส่งอยู่ลาวนะมีส่งไทย
อื ม
อยู่ไทยกับพี่น้องอยู่ไทยก็บอกเขา
บัดบัดเขาเจ้ามาส่งต่อมาเนาะ
บอกเขาแล้วก็ว่า ส่งโทรมาอีกอันนี้ก็นอนกินที่กะ
ต่อมา
โดยๆเอาซะขอบใจหลายๆเด้อคำแนะนำเนาะแนวดีๆ
โดย
เออ
โดยๆเพราะว่ามะข้อนี่หรือว่ากินส้มต่างๆนี่กินยากได้พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งบักฮายนี่ อืมกระเพาะลำไส้เนาะเดี๋ยวว่ากัน เอาเนาะ มือเบิดแล้วบาดนี้ หนทางเปะเปื้อน อืม กลับมาทางนี้บ่เอาเด้อเด้อ <laughs> เก็บแล้วนี่เนาะ
เก็บ
อันนี้ช่อง อ่าช่องเมียเฮาอันนี้น่ะเด้อ แต่เบิ่งช่องเฮาก็ได้เขียนบ่เสียงเด้อ เป็นภาษาไทย อืม
กับ
จัดมาถุงหนึงบาทนี่มีตู้ อืม ถุงอะไรเด้ลืมได้กินนี่
อืม
ถุงอะไรก็มีตู้
สิบ
อืม ว่าสิว่าเงินบ่พอสิขอเซ็นนะ
อ่าเซโลน
<laughs>
ชื่ออยู่เห็นอยู่ในโทรศัพท์
เลย ตามช่องเลยบ่
โอ้เบิ่งตลอด
อืมเนาะ
ใจ
เนาะเสียแต่ว่าเวลาหน่อยโพดเนาะ
เออ
อ่ามาแต่บ้านมาแต่ไกลบัด
คราวเดียวเลิกเลย
มานั่งขายพอฮอดชั่วโมงช่ำเนาะบัด
อืม
ได้เก็บเบื่ออะไรบัดนี้
เอ้ามาแต่บ้านอันยังข้ามมันมือซื้อนี่แห้งแปดโมง
เออ
ตายหอเทือนแล้ว เขาเลิกแล้ว
เพราะว่า ช่วงนี้ช่วงลงไห้ลงหน้าเนี่ยก็เจ้าข้าวเลยเนาะ
อืมแต่อยู่หน้าบ่ได้ใจเนาะ
บางคนก็ บางคนก็บ่ได้มาบางคนก็ อ่านอนอยู่ไห้อยู่นา
บางคนบ่ได้มาเขาก็รับซื้ออยู่เฮือนนางเข้มน่ะนะ
โอ้ย
บ้านเจ้าค่ะ
อืม แล้วก็เดี๋ยวเอากลับก็ได้ใช่ไหมเด้อ
เอออ้าวโชคดี
เออเด้อ โอ้หมากภูก็มีอยู่นี่เนาะ
นี่
อยู่ได้ใช่นี่นะ
อันน่ะบ่สิบ
ผักผู้เฒ่ากันแม่กับมาเชียนน้ำ
อืม สิเสียนะบ่
ตัวตัวนี้น้ำก็ได้นะ
เปิกเมื่ออันน่ะ แค่สิเสียได้กินขายเพิ่นเลย
อืม โดยอันเท่าไรนี่นะ
ห้าพัน
ห้าพันเนาะเอาเอาสองอันเลยก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวทงเลย
หมากภู ผู้เฒ่า
ดีใจได้ได้ของเที่ยว
เพิ่น อ่า
ข้าว
เพิ่นได้หมเที่ยวนี่โอ้ยคักได้เนาะ
อืม เออ ยายซีมาขายซอยตะกี้แม่บ่าวยัง
อืม เบอร์หันอันทั้งเบิดนี่ตัวใดก็แม่ สามพันเนาะอ่ะ
อืม
มาเซนูบ่ได้เจ้ากันเนาะ
อืมแม่อยู่เชโน
อืม โดยโดยอ่ะส่วนลายนี่ก็ไปทุกบ้านพ่อแม่ไปเซนู
สี่บ้านแม่บ่ได้ไปหลายเออ
ไปสี่บ้าน บ้านยังได้ไปนะ
บ้านยังค่ำบ้านบางนาวบ้านตุ้มบ้านโคก
บ้านยังค่ำ
อืม
ปอไก่อยู่ได้บ้านยังค่ำกันเนาะ
ไกลแล้วออกแต่สามโมงไป
ขึ้นไปพู น แต่ว่าเป็นตลาดแรงบ่
บ่เลยตลาดเช้านี่เลย
ตลาดเช้า
อืม
ฟ้าไปสิจังโมงอำเภอสิฮอดนะ
ไปสามโมงครึ่งค่ะแม่ว่าช้าอะไรกัน
ตีสามบ่
ฮอดห้าโมง
ตีสามไปฮอดพูนห้าโมงเนาะ
เออ
ฟ้าโธ่
นี่แจ้งนะลูก
โอ้บ้านยังค่ำนี่ไกลได้ขึ้นไปพูนเนาะ
ถ้าลูกก็เรียนกันสองโมงนะสองโมงครึ่งนะลูกเผื่อแต่งหาแต่งนี่
อืม อืม นั่นเนี่ยอ่ะเราไป
เคยไปเลยเนาะ
ตามบ้านตามตลาดนัดเนาะหมุนเวียนไปเรื่อยๆขายพวกพี่น้อง
เออ เออ
ของนาว
อืม
อืมเอาเข้าไปก็ได้แม่เด้อบ้านก่อนบัดนี้ครับลูกไปโรงเรียนก่อน
เออ เออ
ไป ประมาณนี้พี่น้อง อ่าก็มุยอ่ากระเป๋าเงินเมียมาเลาะตลาดมื้อนี้พี่น้อง อ่าตื่นเช้าๆเนาะมาเลาะชมบรรยากาศเบิ่ง อ่าภาพฝนตกก็เลย ออกมาก็เบิ่งมื้อนี้ ได้อยู่หมักพริกหมักพายแล้วก็ อ่ากับ ชีเซียนเนาะของผู้เฒ่าผู้โอ อืมในวันนี้ได้นี่อันตรายได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตลาดน้องนี่โอ้ โอ้ ย น้ำเนาะพูดได้เนาะ ยังไม่ตกหนักแห้งเมื่อคืนนี่ อืมบ้านนี้ทางประตูกลับมาเลย ไปตลาดบ่พ่อ โอ้ยไปแม่พ่อแม่เพิ่นสิเก็บเมื่อได้ได้ฮะ อ่าเพิ่นว่าลูกค้าบ่มีคนบ่มีเดี๋ยวเพิ่นพากันเก็บเบิดเลยฮะ อ่าฟ้าวๆเด้อประตูเด้อ บ่ทันได้เนาะ เรามาแต่หน้าพี่น้องเอ้ยมาซื้อกับข้าวกับน้ำนี่แหละเบิ่ง ประมาณสายนี่เรียบร้อยด้วยเด้เนาะ เต็มที่นี่ประมาณชั่วโมงนึงเนาะตลาดนัดนี่เพิ่นให้เวลา เพราะว่าไปยังพี่น้องคนบ่มี นั่งซื้อกับบ่ได้เด้อเนาะคนบ่มีก็เก็บเครื่องของกันเมื่อแหละ เนาะเอาอันนี้ก็ อ่าเราเรื่องแม่ค้าสาวขายเนาะ ช่วงหน้าฝนหน้าฝนนี่ก็สิลำบากในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ยังเถื่อกลับไปนั่งขาย ยังบ่พอได้ครับ ฟ้าฝนลงมาเก็บปลุงตูงด้วยบาทนี่ ยากเลยพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ เราดูฝนนี่ ถ้าบ่สู้นี่ก็โอ้ยเนาะ หรือว่าบ่ชินกับในการเฮ็ดนี่ก็ยากไปหน่อยเนาะ ทางมาบุญสารวัน เป็นนี่ใดดีเนาะ ลงไห้ลงหน้าแล้วบ่ กล้าลกมุ้งแล้วบ่ โอ้เนาะสวนเนาะจักเบ้จักงัวนี่พี่น้องแตกสวดอยู่ ย่างก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจาก อ่าตลาดนัด อ่าเฮือนบ่เชียงนี่ประมาณกิโลนึงเนาะกิโลปลายนิดๆอ่า มันยังบานเลื่อนนี่ก็บ่ทันนี่แหละทางนี้ก็บานได้มิโต
โอ้ยลืมคอยลืมโทรศัพท์
ฮะ
จักอยู่ใส่ เป็นบ้าแล้วบาทนี่
ลืมโทรศัพท์
โอ้ชิบ้านชื่อนางไม่รู้สิห้านเวียดเนี่ยว่าเมื่อพูดหาใส่ไปนนานี่
อ้าวเห็นนี่ได้บานนี่
อือแล้วว่าแม่จะไปคอถามมึง
ถามเบิ่งแม่ไปไปจังหน่อย
โอ้ย
อ้าวเนาะ อ่าคันว่าเฮียนี่ก็ อีกแล้วพี่น้องเนาะโอ้ โอ้เนาะ อ่าซื้อในอยู่ในกินปะโทรศัพท์ไว้โดด ลืม เนาะไปฮอดสิได้สิยาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาก็ ถ้าผู้คนหวังดีเพิ่นเก็บไว้ให้ก็ อ่าถือว่าทางยายเพิ่นก็ อ่าได้ครับเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านั่นก็ เรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยเนาะคนบ้านนอกเฮานี่ อ่า บ่แต่ปากออกข้างได้พี่น้องเนาะคนบ้านเฮานี่หาเก็บเงียบบ่ได้เนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นโทรศัพท์ผู้เฒ่านี่แหละพี่น้องไอ้โทรออกโทรเข้าเนาะแต่เป็นโทรศัพท์ดีๆเนี่ยนี่ โอ้คือ iPhone อย่างต่างๆชนิดเรียบร้อยได้เนาะ อืมเนาะเนาะจังไดก็ขอให้ทางยายเพิ่น อ่าได้พบสิ่งของที่ อ่าลืม อืม โอ้ ย่างมาย่างมานี่ก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็บ่อยากสิคิดสภาพเลย ปีนี้บ่ได้ต่อเติมบ่ได้บูรณะหยังเลยพี่น้องเอ้ย อ่าทาง เพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเนาะบ่มีงบ ว่าอยากเอาดินมาถมนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดนี่ก็ มันก็จังซี่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ตามหลักนี่ทางนี่มันเป็นทางสามแยกทาง อ่ารวมเนาะทางหน้าบ้านบ่เชียงนี่มันเป็นทางอีกหมู่บ้านนึงนี่แหละไปพุ่นกับบ้านโคกปะวาย อ่าแต่ว่าเพิ่นบ่พากัน ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจนเป็นหลุมเป็นบ่อ เอาเฮ็ดเข้าไปบัดนี้พี่น้องสิเป็นห้วยเบิดเลย อ่าเวลารถไถรถจักรไปให้ไปหน้าหยังก็หมุนก็ลงทุ่งต้วยเลยพี่น้องชะมปิสิไป อืมเนาะแล้วปีนี้บ่ได้ อ่าต่อเติมเนาะพังเบิ่งปีหน้าพี่น้อง สามหาเงินได้ก่อนเก็บเกี่ยวก่อนจังค่อยว่ากันเนาะมันหลายสิ่งหลายอย่างในเฮือนในชานในอยู่ในกินในครอบในครัว อ่าเราไปชอบหลายสิ่งหลายอย่างทำผู้เชียงกับพี่น้องเนาะ อันไหนก็อยากเฮ็ดอันไหนก็อยากสร้าง แต่ว่าคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็ขาดปัจจัยนี่แหละพี่น้องอีกกำลังทรัพย์นี่แหละเนาะ อืม ไปเนาะมีแต่ว่ามาฮอดจอดถึงเด้อบัดนี้พี่น้องไอ้ผู้ทางนี้กะ อ่าทางลูกเป็นอีใดเนาะตื่นนับตื่นนอนเบิดแล้วบ่ไปส่งโรงเรียนต่ออีกมื้อนี้กะ อืมไป เอาแล้วนี่เอา เด้อนักเรียนเฮาแล้วแล้วบ่ อืมเนาะเอานี่แหละเมื่อคืนนี้กะฟ้าฝนตก อ่า ฝนกระสาดเข้าไปข้างในเฮือนผมพี่น้อย เปียกหมดเลยเพราะว่าหน้าต่างนี่มันตัวขอบนี่บ่มี กั้นนะพี่น้องมันสาดน้ำสาดเข้าไปนี่เปียกหมดเลย เนาะ เออตื่นแล้วบัดนี้เด้อ ผู้ สบายดี สบายดีเด้อ อืมแล้วเราบ่แต่งตัวละ อืม ลมพัดปิวเนาะพี่น้องจักมันยังไม่ย่านี่ปิวลงตุ้งโต้ยนี่เนาะ เออ เรียบร้อยเลยเนาะ มันเปียกแล้วลูกบ่นั่งเด้อ เดี๋ยวให้แม่เจ้ามาเช็ดก่อน อ๋อขาวโกนต้น ป้าป้าเข้าไปแก้ในผมเลิกกินเนอะนี่พอซื้อนี่มาให้เอาบ่นี่
เอาตัวนี้
ฮะ
เอาตัวนี้
ต้มเลือดก็มีได้
เขาไม่อยากกิน
เอาเจ้าคือมากินอยู่
มักอยู่ตัวนี้
แน่มีต้มเลือดนี่ มากินก้นเลือดเด้อนี่ไปเอาไปใส่ถุงเด้อ เอาจับมาก่อนนะ เดี๋ยวเด้อ เอาละ ไปไปให้แม่เจ้าใส่ถ้วยเด้อ
เอาโบนัส
บ่บ่นักดอกแข็งแรงดีอ่ะ ปลาคอย่างเด้อระวังล่มเด้อ เกือบก็คือย่านแท้เกือบกะ อ่าเกือบสปริงบ่นะ อ่าคือสีย่านแท้เนาะ อ่ะเนาะพี่น้องไปเชียงลากันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอันนี้ก็เป็นช่องของทางเมน้องเปลวพี่น้องเนาะอ่าจับโทรศัพท์พิษพี่น้องเห็นว่าเป็นช่องของทางบ่เชียงเนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะธุรกิจการงานการค้าการขายเนาะพี่น้องเนาะอ่าพบเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางช่องเมน้องเปลวพี่น้องเนาะสบายดี